ษาไป
เฮ้ยซอบแมน
ได้แค่นั้นแหละ
โอเคครับ
โย่ดีพวก
อ่าสวัสดีครับ
ว่าแต่มันทำอะไรแถวนี้อะพวก
ผมเพิ่งบินมาเลยนะ
โอ้โหบินมาจากที่ไหนอะ
โมนาโคนะครับประเทศฝรั่งเศสนะ
โอ้โมนาโค ผมเคยไปอยู่แถวนั้นอยู่ที่ขายไอ้นี่ป่ะทาโกยากิป่ะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
โมนาโคประเทศฝรั่งเศสนะครับมีทาโกยากิด้วยเหรอ
อ๋อฝรั่งเศส อ๋อแถวนั้นผมไปบ่อยอะ
เหรอ แต่มีทาโกยากิเนี่ยนะ
เฮ้ยผมน่าจะกินผิดที่แล้วเอาจริงๆนายชื่ออะไรอะ
เจมินายครับ
ชื่ออะไรนะ
เรียกเจมินายครับ
เจมีไนน์
ใช่
โอ้โหชื่อเท่จังอะ
ขอบคุณครับแล้วนายชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อแม็กซ์
แม็ก
แม็กซ์
ถ้าให้เดานายมาจากไทยแน่นอน
แม็กซ์ โอ้โห รู้ได้ไงอะ
ก็คนชื่อนี้เต็มเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่
เพื่อนฉันก็เป็นคนไทยนะ
ผมลูกครึ่งน่ะ ผมชื่
เหรอ
อแซนดี้
อ๋อแซนดี้
ใช่ใช่ พ่อเป็นเยอรมันน่ะแม่เป็นไทยแต่ว่าผมมาไปเรียนที่ไทย
อืมก็เลยได้ไทยมามากกว่า
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยใครสวัสดีค่านะ ฮะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะ
โอเคครับ
อืมสวัสดีค่ะ
แม่งสนุกดีว่ะไปหาคนวันดีก่อน ไอ้เหี้ยเราต้องเขียนไอ้จริงๆอ่ะเราต้องเล่นไอ้นี่ด้วยนะ18บวกด้วยนะ ไอ้หมายถึงมันห้ามแค่เวลาเราจะเล่นอะไรอ่ะมันจะมีการเหยียดเชื้อชาติเว้ย เวลาเขาเล่น roleplay อย่างเงี้ย เราต้องตั้ง18บวกแต่กูไม่รู้ว่าตั้งไงตอนเนี้ย โคตรกลัวช่องบินเลยเหี้ย
แต่เมื่อกี้นี้แบบเป็นแท่งเรือที่รักบัง <laughs> นี่เราลองดูกางเกงมันดิ
เฮ้ย what's up สวัสดีพวก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากไหนเนี่ยพอดีผมกำลังหาเพื่อนอยู่อ่ะ
เออ ผมก็ ตอนนี้กำลังเหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวเลยอะ
มาจากประเทศอะไรอ่ะโอ้ญี่ปุ่นเฮ้ย
มาจากญี่ปุ่น มาจากญี่ปุ่น
ซาสึเกะ
<laughs>
โนบิตะโอ้โห พูดได้นิดหน่อยนะ
ครับ
อ๋อญี่ปุ่น บินมาไกลไหมกี่ชั่วโมงอ่ะ
ใช่ ก็เกือบเกือบ20 ชั่วโมงได้ฮะ
20ชั่วโมงเลยเหรอ
นี่กำลัง ใช่
ว่าแต่ตอนนี้เรา ไปหาเดินเล่นกันไหมอ่ะพวกเราก็เพิ่งมาเราก็ไม่รู้อะไรจากที่นี่เหมือนกันน่ะ เผื่อเราแบบว่าเดินไปเหยียบใครเราก็มีพวกกันนี่แหละเราก็มาจากเอเชียเนาะเอาจริงๆอ่ะ
เรา อ่า ครับ
มันก็มีพวกไหนบ้างไม่รู้ผมก็กลัวๆอยู่เหมือนกันน่ะ เราน่าจะ
คือ
ปกป้องกันได้แล้วเอาจริงๆอ่ะ
อืม
พวกเหยียดมันเยอะด้วยเด
<laughs> ตอนนี้ผมกำลังหางานทำอยู่จะไปทำงานไหนดี
โหทำงานเหรอ
ใช่
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไป ไปเดินดูกันไหมแถวแถวนี้แหละ
ได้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 ครับ ว่าแต่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อแม็กซ์
แม็กซ์
ด้วย
ผมชื่อใคร
ใคร
Yes
ใครอ่ะ
ใครอะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
<laughs>
อ๋อผมเป็นลูกครึ่งอ่ะ นายลูกครึ่งเปล่าหรือว่าญี่ปุ่นแท้เลย
ญี่ปุ่นแท้ครับ
โอ้ญี่ปุ่นแท้แม่ญี่ปุ่นพ่อญี่ปุ่น
ใช่ครับ
น้องสอนภาษาญี่ปุ่นสักคำสิ
อาริกาโต
โอ้อาริกาโตไซมาเซ โอ้ยผมพูดได้เหมือนกันคำเนี้ยมีคำอื่นอีกไหม
โอเคครับ อย่าเลยครับ
<laughs> ญี่ปุ่นพูดไทยชัดเชียวเลยนะ เฮียเราหยิบมือถือก่อน
ว่าเราไปหาถามคนแถวๆนี้ไหม
แป๊บนึงนะผมเปิด iPhone ก่อนผมเพิ่งซื้อ iPhone มาใหม่อ่ะ ว่าแต่ในเปิด iPhone ยังว่าจะขอเบอร์ไว้อะ แป๊บนึงนะผมขอสมัครก่อน
อ๋อได้ครับ
เล่นยากซะด้วยสิ ผมใช้แต่ซัมซุงมาเด
ยังไม่เสร็จ
กดอะไรปะ
ก็คลิกคลิกคลิกแล้ว
คลิกแล้ว คลิกแล้ว อ๋อได้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่
เฮียตั้งภาษาไทยแล้วกันไอสัตว์ไอเฮียรหัส
เอา เยอรมัน
ไอเฮียกูควรเอารหัสเทียอะไรเดี๋ยววะเนี่ยไอเฮียมีแต่รหัสใช้ชีวิตจริงเลยเอา
หนึ่งสองสามสี่
8899แล้วกัน เฮียเอ้ยเอาใช้หน้ากูแล้วกันไอสัตว์ กดเริ่มต้น กูไม่อยากเล่นรันแล้วว่ะไอสัตว์ ไม่เล่นได้ปะเฮียกำลังสนุกเลย
รู้เบอร์เครื่องตัวเองยังอะ
ยังเลยครับแป๊บนึงนะผมกำลังสมัครมันอยู่มันใช้ login ยากมากเลยอะเด
ยัง
ไอ้เหี้ยเครื่องแม่งน่าจะแฮงว่ะผมน่าจะซื้อของปลอมมาวะ โอ้ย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 ได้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 
อ้าว
โอ้ เฮ้ยนายเห็นไฟฉายวะ
เออ
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย มันสว่างจังอะ
เฮียโคตรเจ๋ง
ของเอ้ยของผมมีปะวะ
เฮ้ยของนายน่าจะมีนี่ใช้รุ่นเดียวกันน่ะ
เออนี่ไง
ไอ้เหี้ยผมเข้าโทรศัพท์ไปเป็น มันใช้ยังไงมันใช้ยากจริงๆนะไอ้พวกเนี้ย
เห็น เส้นตรงด้านล่างสุดไหม
อ๋อ เราต้องเอานิ้วจิ้มนะพัดขึ้นปะ
พัดไปตรงนั้นอะ ใช่ใช่ใช่ แตะลงไปอะ
แตะแตะลงไปแตะ แตะแตะอ๋อ โหมันใช้ยากจริงๆเลยอ่ะ
ผมก็งงอยู่สักพักเลยอะ
ผมยังไม่ได้โหลดแอปผมต้องโหลดแอปก่อนนะแล้วเขาใช้แอปอะไรกันอะไลน์ไหม ผมลองโหลดไลน์ก่อน
ผมโหลดมาแต่ทวิตเตอร์กับอินสตาแกรมอะ
ไลน์มันไม่มีว่ะพวก ทำไมที่นี่เขาไม่เล่นไลน์กัน
เขาใช้ WhatsApp หรือเปล่า
เฮ้ยมี TikTok ด้วยอะ
หรือมันจะมีไหม
แป๊บหนึ่งนะอ๋ออินสตาแกรมเนี่ยเจอละ
โอ้ใส่เสื้อสูพรีมด้วย
ก็ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นนี่แหละตอนผมไปเที่ยวญี่ปุ่นไง
โอ้
แถวโอซาก้าครับ
โห
รู้จักไหม
ผมไม่ค่อยได้สนใจแฟชั่นเท่าไหร่
แล้วเราเกิดที่ไหนอะเราเกิดญี่ปุ่นแถวไหนอะ
โตเกียวเลยครับ
โตเกียวโห อร่อยไหมครับ
เออ นั่น ครับ
โหมันต้องสมัครกี่กะพวก เฮ้ยไว้สมัครก่อนแล้วกันนะ
ส
มันต้องสมัครอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ
สมัครไม่ยาก สมัครไม่ยากแต่มันต้องสมัครทุกอันเลยอะ
โหงั้นไปก่อนดีกว่าอย่างนั้นอะ
ตรงนี้มีใกล้ๆเนี่ยเรามีอู่มือสองอะ
เออเราไปดูรถมือสองกันดีกว่า
อู่รถมือสอง ผมไปดูมาแล้วราคาก็ เอาเรื่องอยู่
เออผมไม่ได้โหลดแอปธนาคารมาชัวร์เลยอะดูเงินในตัวเองก่อนโอ้ในผมมีเงิน3,000เองอะ
ผมก็มี3,000
โห
ผ่านตมเขาให้แลกมาแค่นั้น
ผมอยากได้ไม้อะพวกงั้นนายก็มาเข้าแก๊งเราเลยดีกว่าไหมถ้าอย่างนั้นอะ
อยากได้อะไรนะ
ผมอยากได้ไม้
เอาไม้ไปทำอะไร
เฮ้ยพวก เราอยู่ที่เนี่ย อืมการจะทำงานอ่ะไม่ต้องไปทำดีกว่าไหมเราก็เดินไถเงินแถวนี้แหละ
เดินไถ
โอ้ยตอนที่ผมอยู่แถวไอ้เนี่ยนะคลองเตยผมก็ทำชีวิตแบบเนี้ยทุกวันน่ะ
โอ้ ทำงานสุจริตไหมผม
งั้น งานสุจิตไม่ใช่พวกเราสไตล์เราอะเดพวก
อืม
นายสนใจมาอยู่กับเราไหมล่ะ
เออแต่ผมก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ด้วยสิ
เฮ้ยมันต้องลองนะเอาจริงๆอะ แต่ว่า เราต้องไปถามคนอื่นก่อนไหมว่ามันเอ้ยเดินเข้าไปในนู้นก่อนดีกว่าปะ
ผมในนู้นคือทางในไหนอะ
เราต้องหาข้อมูลก่อนอะ เดินไปเรื่อยหาข้อมูลเจอคนก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆอะเราต้องหาข้อมูลก่อนว่า
อ๋อ
ไอ้ไม้หรือว่าอะไรอะมันเอามาจากไหนเราต้องทำยังไงถึงจะได้มา
อืม
ผมตามหาพวกของผมด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเจอกันที่นี่หรือเปล่าตอนนั้นผม มีวีรกรรมอะนะ พลาดพลักจากกัน
ไปทำอะไรมา
โหยายเล่าเลยยาวอ่ะ
โอ้
ยาวมากเป็นหางว่าวอ่ะ
แล้ว สักหน่อยได้ไหมผมมีเวลา
อืมไม่เอาดีกว่าเรารอรู้จักกันมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยฟังแล้วกัน
อืม อ๋อ โอเคครับ
ประวัติมันยาวเลยเด เฮ้ยแถวนู้นมีคนนะเราไปถามแถวนู้นดีกว่าไหม
เอ้ยตรงนั้นมันมีไอ้นี่ไงที่ผมบอกอะอู่รถมือสองอะ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ข้างหน้านู้นอะ
ไอ้พวกเคียนี้มันแต่งตัวกวนตีนว่ะ ดูดิ
<chuckles> เขาเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนว่าเราจะมีประเด็นแล้วมั้ง พวกเหยียดวะ ดูทรงมัน
เขาเก็บ เก็บเข้ากระดาษไปหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะไม่เป็นนะพี่
หวัดดีพวกหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
จะไปไหนกันอ่ะ เอ้าเซิร์ฟค้าง ปะเนี่ย
โอเคกูโดนพี่แบงค์เรียกตัวกูอยู่ ไม่กูโดนพี่แบงค์เรียกอยู่เนาะ กูได้ยินเสียงมึง
ผมโดนบางโตเรียกเหมือนกันเนี่ย
กูก็หลุดเหมือนกัน โอ้ยรู้สึกเหมือนกำลัง
ฮัลโหลสวัสดีพวก
ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังจะโดนใครสักคนเรียกตัวไปเลย
เดฟอ่ะ
<laughs> พี่แบงค์เรียกตัว
เออมันแบงค์น่าจะหลุดทั้งประเทศ
พี่แบงค์ไหนอะ
เพราะกูได้ยินเสียงคนอันนี้เหมือนกันบอกว่าโดนหลุด ไอ้เหี้ยแล้วนี่กูเจอปัญหาเหี้ยอะไรเนี่ยกูเล่นเรนโบว์ดีกว่ามั้ง
ฮัลโหลได้ยินเราไหมพวก ได้ยินปะ
ฉันได้ยินนะแต่ว่าตอนนี้ฉัน
อ๋อ
เห็นทุกอย่างหยุดนิ่งไปหมดเลยเหมือนว่าฉันกำลังจะ
ใช่ฉันก็เห็นเหมือนกันนะ
เออ
คนเรียกตัว
แต่ว่าฉันพวกนายโดนเรียกอย่างเดียวนะฉันไม่โดนเรียกนะเฮ้ยเราสองคนไม่โดนเรียกอ่ะ
ฉันก็ไม่โดนนะ แปลกๆละ
เอ้าทำไมเราไม่โดนวะ
เอ้า
เออ เฮ้ยนายมาจากไหนเนี่ยพวก
ฉันมาจากแอตแลนตานะพวก
แอตแลนตาแอตแลนตาไหนอ่ะ
แอตแลนตาไง
แอตแลนตาที่ไหนอ่ะประเทศอะไรอ่ะ
United States ไง
อ๋อ United States โอ้ มันไม่ได้มากับเราอ่ะไปดีกว่าอย่างนั้นนะ
โอ้ เขาน่าจะแค่ย้ายเมืองมาอยู่ที่นี่
ใช่มันก็อยู่คนมันก็คนแถวนี้แหละไม่คุยกับคนพวกนี้ดีกว่านะเราจับกลุ่มกันก้อนเป็นพวกเดียวกันดีกว่า
ฉันยังไม่ค่อยเจอคนเอเชียเลยอ่ะ
เออว่ะ
เจอแต่คนแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามานะพวก เดี๋ยวฉันมานะ
ครับ
สัตว์เอ้ยเราหนุกเลยเหี้ยอู้
เขาไปแห่งแล้วก็จบ
แม่ง เว้ย กำลังหนุกเลย